ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูสวนปาล์มของน้าโต้ง สวนปาล์มแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆเนื้อที่ประมาณก็40ไร่น้าโต้งปลูกปาล์มทั้งหมด880ต้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูว่าต้นปาล์มของน้าโต้ง ปลูกเมื่อวันที่29 30 28 29 30 31 มีนาคม 2566ก็ตีไปก็ปลูกก็คือประมาณวันที่1เมษายนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าปาล์มของน้าโต้งซึ่งปลูกทั้งหมดประมาณ40ไร่เนี่ย880ต้นเนี่ยแล้วน้าโต้งนี่แบ่งทั้งหมดก็คือเป็น4สายพันธุ์ สายพันธุ์ละ10ไร่นะครับเพื่อนๆเฉลี่ยก็คือสายพันธุ์ละ220ต้น ที่น้าโต้งจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูในการนี้เป็นสายพันธุ์คาลิก600ปลูกตอนนี้นี่ก็เดือนกรกฎาคม ก็เป็นเมษาพฤษภามิถุนาก็คือได้อายุได้3เดือนแล้วนะครับ อายุได้3เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องถ่ายให้ดูนะว่า ปาล์ม อายุ3เดือนของน้าโต้งเนี่ยจะ ใช้ได้ไหมจะสวยงามไหมจะผ่านไหมในสายตาของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเพราะน้าโต้งก็ปลูกปาล์มเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องถ่ายให้ดูกันนะนี่คือ ปาล์มของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆตอนนี้พันธุ์ อันนี้คือคาลิก600นะนี่พันสายพันธุ์คาลิก600นี่ก็โดนแมงกัดนะต้อง รีบใส่ยาใส่อะไรแล้ว ก็ปลูกเป็นทิวทิวทิวนะครับเพื่อนๆก็คือ ทิศตะวันออกอยู่ด้านนี้นะต้องก็ปลูกเป็น ทิศเหนือไปสู่ทิศใต้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือพันธุ์สายพันธุ์คาลิก600นะ นี่นะครับสวยงามอายุแค่นี้นะครับเพื่อนๆดูดิใช้ได้เลยถือว่าผ่านเลย นะครับ ทางนั้นนะเป็นทิวทิวทิวเท่านั้นนะ นี่นะครับแล้วก็ระยะแล้วระหว่างที่นี่เนี่ยระหว่างร่องเนี่ยนะต้องก็ปลูกข้าวโพดนะครับเพื่อนๆก็ปลูกข้าวโพดให้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเก็บหญ้ามากก็คือ จะได้ช่วงที่ปาล์มเรายังเล็กๆเนี่ยเราต้องกระปุกข้าวโพดใส่ไว้ชั่วคราวก่อน สัก2 ปี ก็ทำให้เรามีผลผลิตได้ทั้งทางข้าวโพดด้วยนี่ด้วยนะครับข้าวโพดก็เพิ่งหยอดได้ประมาณสัก10 กว่าวันนะเดี๋ยววันนี้จะให้เขาอีกวันพรุ่งนี้เลยให้เขามาพ่นยา กำจัดนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือมีแมลงด้วยต้องฆ่าซะละเนี่ยครับเพื่อนๆนี่คือปาล์มของน้าโต้งนะพันคาลิก600จากนี้ไป220ต้นเนี่ย220ต้นเนี่ยก็จะเป็นคาลิก600ทั้งหมด ถัดไปก็จะเป็นคาลิกคิวซิกเดี๋ยวรอบหน้าน้าโต้งจะมาถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านนู้นก็เป็นสาวิตคินาบาลูแล้วถัดไปนู้นก็จะเป็น ซีลัดเอลิกทั้งหมดก็คือ880ต้นนะครับเพื่อนๆเนื้อที่ก็คือประมาณ40ไร่นะ เนี่ยน้าโต้งหยอดฟูรดานครั้งเดียวตั้งแต่ตอนที่เริ่มปลูกนี่ยังไม่ได้หยอดอีกเลยเดี๋ยวต้องหยอดฟูรดานใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อให้ ป้องกันแมลงเพราะมีร่องรอยการเก็บกินบ้างอ่ะต้องเลือกที่จะ หยอดฟูรดานนะไม่ค่อยได้ฉีดพ่นนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับแต่ข้าวโพดก็เดี๋ยวต้องพ่นยากำจัดหนอนแล้วพ่นยาฆ่าแมลง กำจัดหนอนแล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้าด้วยในทีแล้วก็ต้องระวังเพราะว่าเราปลูกในสวนปาล์มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือคาลิก600นะครับเพื่อนๆสวยงาม ดูลำต้นดูอะไรแค่3 เดือนนี้นะต้องถือว่าผ่านเลยนะในมุมมองของน้าโต้งนะการปลูกพืชนะครับเพื่อนๆคือน้าโต้งก็อาจจะไม่เคยปลูกปาล์มแต่ว่าปลูกพืชชนิดอื่นน้าโต้งเคยปลูกอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนสวยงามนะครับ นี่ ดูดิ แค่3 เดือนนี้โอ้โหได้ดังใจ นี่คือพันธุ์คาลิก600นะครับเพื่อนๆสวยงามได้ดังใจเลย ดู การแตกกิ่งก้านการอะไรแล้วโอเคเลยนะ จริงๆก็วันนี้วันที่ 15ก็3 เดือนกับ3 เดือนครึ่งอ่ะโอเค3 เดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆ15 กรกฎาคมละนี่นะครับสวยงามนะ โอเคเลยเนี่ยชอบอยู่นะคาลิก600นี่ถือว่าชอบ แต่ว่าตอนต้นมาตอนที่ได้ต้นมาก็ต้นเขาก็สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆพอต้นสมบูรณ์เนี่ยพอเรามาปลูกนี่ก็ง่ายนะครับ สมบูรณ์ดี โอ้สวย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 งามได้ดังใจ นะครับเนี่ยอาจจะมีรอยแมงกินก็ช่างมันแต่เราก็จะใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่ยาใส่อะไรทีหลังเอา ก็เดี๋ยวว่างๆก็เดินใส่เพราะจริงๆวันนั้นก็ใส่แล้วเหลืออีกไม่กี่ร่องก็ใส่เสร็จในฟูรดานพอดียาหมดก็เลยไม่ได้ใส่นะครับเพื่อนๆนี่คือสวนปาล์มของน้าโต้งนะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสวนปาล์มของน้าโต้งนะก็คือพันธุ์ ตัวนี้น้าโต้งจะถ่ายให้ดูพันธุ์คาลิก600ก่อนแต่น้าโต้งยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ปาล์มแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ที่ว่าชื่อเหมือนกันอย่างพวกคาลิก600สาวิตคินาบาลู หรือคาลิคิวซิกหรือว่าเทเลเล็กมันเป็นพันธุ์เดียวกันไหมหรือว่าเขาตั้งชื่ออะไรตามแต่ละนี่นะครับเพื่อนๆนะต้องก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องปาล์มเท่าไหร่นะยังไม่ศึกษาแต่ก็เพิ่งปลูกจากนี้ไปก็จะศึกษาก็จะศึกษามากขึ้น ก็คือไม่รู้ว่าแบบมันที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยนจะเรียกชื่อต่างกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็เลยยังไม่ค่อยรู้ตรงนี้เท่าไหร่เดี๋ยวก็จะค่อยศึกษาไปนะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้าโต้งปลูกปาล์มนะครับก็จะ น้าโต้งทำได้แค่นี้ต้องก็พอใจแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็ทำงานหลายอย่าง แล้วก็ทำไร่หลายอย่างด้วยนะครับเพื่อนๆก็เต็มไปหมดเลยนะ ทั้งหมด880ต้นเนี่ยนะต้องก็พอใจนะครับเพื่อนๆถือว่า เราปลูกได้แค่นี้แล้วก็ดูแลดีๆนี่แค่นี้ก็สามารถเลี้ยงเราได้อย่างสบายๆถ้าเขาให้ผลผลิตเราได้นะนี่นะครับเพื่อนๆนี่คือคาลิก600แล้วก็เรามาเก็บหญ้าเก็บอะไรบ้างส่วนมากหญ้าเนี่ยนะต้องจะใช้ตัดเอานะครับเพื่อนๆไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ ใช้ยาพ่นนะตัดเอา นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเขาโตกว่านี้ก่อนอะไรก่อนก็ค่อยถ้าไม่ไหวจริงเราค่อยเก็บยาเพราะนี่เขายังเล็กๆอยู่นะครับเพื่อนๆเขายังเล็กๆอยู่ ยาเฟื้อย แถวหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยประมาณ40ต้นนะครับเพื่อนๆแถวหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยประมาณ40ต้น เพราะว่า ความยาวก็ประมาณ400กว่าเมตรก็คือห่างกัน9คูณ9ก็ได้ประมาณ40ต้นแถวหนึ่งนะ ก็ยาวไปนู่นยาวไปนู่นนะครับเพื่อนๆที่นู่น ก็เตรียมแต่ก็แล้วแต่สายพันธุ์กันไปนะครับ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน ถ่ายให้ดูกันถ่ายให้ดูไอ้คาลิก ถ่ายให้ดูคาลิก600นะ สำหรับพันธุ์นี้นะต้องถูกใจมากเลย คือไม่รู้สิมุมมองก็คือมันพุ่งโตดีอะไรดีแท้ใช้ได้นะครับเพื่อนๆใช้ได้เลยสำหรับพันธุ์ปาล์มนะ แต่ก็งามทุกสายพันธุ์นะครับงามทุกสายพันธุ์ดูแต่ละต้นละต้นเนี่ยเขียวงามได้แค่3 เดือนครึ่งเองนะครับ ต้องมองว่าผ่านอะ ไม่รู้มุมมองของเพื่อนๆว่าไง นี่นะครับสวยงาม เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สวยงามนะดู แล้วเราต้องก็ใส่ขี้งัวด้วยนะ เอาขี้งัวมาโรยที่ว่าทำคลิปขนมาสวนปาล์มคลิปก่อนๆนะเอาขี้งัวมาโรยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแต่ละต้นก็เขียวเขียวเขียว เห็นไหมครับ สวยงามได้ใจเลยใช้ได้เลยเดี๋ยวแล้วไอ้นี่ก็ปล่อยเป็นบ้างเรื่องไอ้เนี่ยนายต้องยังไม่ได้ฉีดเซเว่น85เลยนะไม่ได้ฉีดนะครับเพื่อนๆก็ปกติยังไม่ได้ฉีดเลย ก็ใช้แต่ฟูรดาตั้งแต่ตอนที่ปลูกเมื่อ3 เดือนที่แล้วนี่ก็ไม่ได้หยอดอีกเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะหยอดอีกทีเพราะป้องกันไม่อยากให้มันมากินมากนะครับเพื่อนๆ ก็คือสวยงามอะไม่รู้ ยังไง นะครับ ข้าวโพดที่หยอดไว้ก็สวย นี่นะครับ สายพันธุ์สวยๆโตๆงามๆนี่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน คาลิก600ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะน้าโต้งก็ดูคำแนะนำ จากทางอารีการเกษตร ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแต่แล้วก็อีกอันก็คือจาก บริษัทรุ่งเรืองเกษตรรุ่งเรืองพันธุ์ปาล์มที่น้าโต้งสั่งพันธุ์มานะจากที่สุราษฎร์นะครับเพื่อนๆรุ่งเรืองพันธุ์ปาล์มที่น้าโต้งสั่งมานี่เห็นไหมครับเพื่อนๆถ่ายให้ดู ก็สวยงามมากๆอ่ะชอบ แล้วก็ วิวไร่ของน้าโต้งก็สวยนะครับเพื่อนๆวิวไร่สวยภูเขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบนู่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะด้านนี้แต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยแต่ด้านนี้ชัดนู่นนะครับไกลๆเห็นหน่อยปาล์มเราโตขึ้นโตขึ้นก็จะสวยงามสวยงามนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งก็ใส่ทั้งปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่ระยะเวลานะนี่คือปุ๋ย ขี้งัวนะ นี่คือปุ๋ยขี้งัวที่ว่าน้าโต้งเอามาทิ้งไว้ จริงๆก็จะใส่แต่ต่อไปเราจะใส่ต้นละกระสอบตอนนี้ก็ใส่แค่ประมาณสักต้นละ3โล4โลก่อน แต่ต่อไปจะใส่ต้นละกระสอบเลยเพราะว่าย่านนี้เป็นย่านการเลี้ยงงัวนมเยอะ ก็ไม่ได้ขาดแคลนเรื่องปุ๋ยคอกนะครับเพื่อนๆก็ถือว่ามีปุ๋ยให้ใส่กันได้อย่างสบายๆสำหรับปุ๋ยคอกนะไม่ว่าจะเป็นขี้งัวขี้ไก่นะครับเพื่อนๆแต่เริ่มต้นก็เลือกที่จะเอาขี้งัว เพราะว่า ราคาไม่แพงกระสอบหนึ่งก็แค่15 บาท นะครับเพื่อนๆกระสอบละ15 บาทเนี่ยเอามาใส่ จ้างคนงานมาใส่หรือเราแต่ส่วนมากจ้างอ่ะ <laughs> จ้างคนงานมาใส่นะครับเพื่อนๆก็ถือว่านี่ไป นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสวยงามทั้งแปลงนะ นี่นะครับคาลิก600แล้วก็อย่างที่บอกแปลงของน้าโต้งก็ ปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแปลงของน้าโต้งก็ปลูกด้วยระบบน้ำหยดนี่นะครับสายน้ำ ฝังออก นี่นะครับแต่ว่าต่อไปเราก็จะถ่ายวิธีทำเพื่อให้มันรอบต้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็วางแบบนี้ไปก่อนเพราะต้นก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็ มีร่องน้ำมีคูน้ำ นี่ครับตอนนี้ฝนยังไม่ตกเท่าไหร่ก็น้ำยังไม่มีนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะขุดรอบนู้นอีก ก็คือจะมีถนนรอบไร่แล้วก็มีคูน้ำรอบไร่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นคูน้ำนะครับ นี่นะครับนี่คือคาลิก600นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือระบบสายน้ำหยดของไร่นาโต้นะครับเพื่อนๆคาลิก600สวยๆเห็นด้านนี้เป็นทั้งนั้นเลย นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแต่ระยะเยอะนะตรงยังไม่ได้เก็บมากก็คือปล่อยให้นี่บ้างนะครับต้นนี้ก็สวยมากๆนะครับเพื่อนๆนี่ต้นนี้ก็สวยมากๆนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดู พันธุ์แปลงสวนปาล์มน้าโต้งพันธุ์คาลิก600ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ